โอเคก็กลับสวัสดีกันด้วยวันนี้เราก็อยู่กับเกม mad City นะ แล้ววันนี้เราก็จะมาสอนลุกนั่งยิงหัวนะ แบบช้าๆแบบ slow นะมันไม่ทำเร็วเพราะกล้องจะตกนะเนี่ยเออขั้นตอนแรกนะ ให้เล็งที่หัวปกติแล้วมันก็จะท้ายทอยอยู่แล้วใช่ไหม ให้กดจุ๊บ ไหมมันจะขึ้นหัวนิดนึง จุ๊บนะมันเคยขึ้นหัวเห็นเห็นสังเกตไหมเฮ้ยจุ๊บไหม อย่างงี้ปุ๊บมันก็จะขึ้น แล้วก็กดตรงนี้มันจะได้เต็มเต็มอย่างเงี้ยปึ้งเห็นไหมมันก็ แล้วก็ดึงขึ้นไปนะแบบยิงขึ้นไปด้านบนปึ้ง เนี่ยอืมสุดขอบฟ้าเลยปุ๊บแล้วก็กดย่อแล้วก็กดเดินอย่างเงี้ยแล้วก็กดกระโดด แค่นี้แหละ ปึ้งปุ๊บ ปึ้งชึบเห็นไหมมันมันจะเร็วมากเลยคนที่สังเกตลองกดดูดีๆอันนี้มันมีเพื่อนมาช่วยนะ แล้วดูดีๆนะเอาใหม่ดูคนดูใหม่ดูดูท่านผู้ชมดูใหม่ ถ้าเป็นถ้าเป็นเอ่อสำหรับปืนอ่าลูกซองนะอืมลูกซองยาวนะ มันจะแบบโดนหัวเข้าประมาณร้อยห้าสิบสองร้อยนะสำสำหรับสเปซนะสเปซอ่ะมันจะโดนหัวเข้าห้าสิบสี่นะบางทีนะบางทีมันก็หกสิบอ่ะมันโคตรเบาเลยสำหรับยิงตัวนี่แหละดีสุดสเปซ เออสเปซโดนหัวยากแล้วมันก็ดึงยากด้วยแนะนำให้ใช้ซองยาวนะใครอยากที่แบบแบบอยากมีไฮไลท์ปึ้งนัดเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องใช้ซองยาวซองยาวโดนหัวนัดเดียวแต่โดนตัวโอ้โหแม่งโคตรเบาเลยคิดนี่ ดึงขึ้นไปกดเหยาะกดดึงขึ้นมาทำไปเรื่อยๆปึ้ง ทำไปเรื่อยๆเร็วๆนะ ทำเร็วๆเรื่อยๆปุ๊บโอเค ทำไปฝึกทำไปเรื่อยๆที่เหมือน ยิงขึ้นไป แนะนำให้ฝึกสักสิบนาทีนะอืม นะ อืม อาจจะมีอาจจะมีการนี้ก็ได้นะ บางคนอะแบบบางคนอะไม่ชอบใครไม่เอารถมาแบบไม่ชอบแบบยิงปึ้งแล้วก็นั่งนะ ก็เลยต้องแบบยิงกดมือนะยิงกดมือจะโดนหัวง่ายกว่าแต่จริงแต่ว่ามัน มันไม่เท่อะกูชอบความเท่อะเนี่ยมันจะโดนหัวง่ายมากเลย โคตรง่ายอะแบบปึ้ง อันนี้อาจจะทำไม่ชัดแบบปึ้งเนี้ยหัวแตกอย่างเงี้ยแบบคนก็แค่กดกดมือวิ่งหนึ่งสองสามสี่ปึ้งตามแบบนี้เลยกระโดด แล้วก็ถือแล้วก็มันจะถึงพื้นปุ๊บเฮ้ ก็ชักปืนชักสักชักหนึ่งนัด แล้วก็ ไม่ต้องซูมนะคนที่ซูมนี่คือแบบจะยิงเต็มๆแต่ พอปึ้งแล้วก็ดึงขึ้นไปอ่ะอย่างเงี้ยอืมเนี่ยจะดึงขึ้นไปเลยอย่างเงี้ยแหละแล้วมันก็จะหัวแตก โอเคสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยทำสั้นๆหน่อยเพราะว่าขี้เกียจทำยาวมันดึกนะมัน คุณลองไปฝึกดูสักสิบนาทีนะ ขอไปหนึ่งหนึ่งกับคนนี้ก่อนเออรับนี่ก่อน เอ้ย มันก็ต้องไปหนึ่งหนึ่งกับคนอื่นต่อนะเพิ่งฝึกฝีมือให้ฝีมือโหดขึ้นนะ โอเค วันนี้คือการหนึ่งหนึ่งเอ้ยสี่หนึ่งนะโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาสอนฝึก Desert สอนฝึก snipe สอนฝึก อะไรทุกอย่างเลยนะสำหรับเกม mad City โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วว้าว